ก่อนหน้าที่จะไปมิลานวันเดียวครับเพิ่งกลับมาจากจีนก็ไปไป fansign ที่เซินเจิ้นกับเซี่ยงไฮ้มาครับสองเมืองเลย แล้วก็กลับมาถึงตอนกลางคืน แล้วอีกวันหนึ่งก็ไปมิลานต่อเลยครับผม
อืม
ไป fansign เป็นไงบ้าง
เออ
fansign สนุกมากแฟนๆจีนก็คือให้การต้อนรับที่ดีมากๆครับ แล้วก็ทุกคนน่ารักมากๆเลย ก็หวังว่าจะได้กลับไปอีกเร็วๆนี้ครับ
เออยังหนาแน่นอยู่เหมือนเดิมไหมฮะมิว
หนาแน่นอยู่หนาแน่นอยู่ แล้วก็ก่อนหน้าก่อนหน้านั้นก่อนหน้า fansign จีนก็ไปอ่า World Expo ที่โอซาก้ามาด้วยครับ ก็ไปเยี่ยมชม pavilion ไทยมา
โอ้ปีนี้งาน
เออ
คืองานต่างประเทศรัวๆเลยใช่ไหมฮะ
ต่างประเทศรัวๆเนาะ
ใช่ก็เดือนนี้ก็ไปมาสาม
มีเวลาทำเพลงใหม่เหรอคะ
นี่ก็ปล่อยแล้วเพิ่งปล่อยปล่อยซิงเกิลเมื่อคืน
เออ
แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวทุ่มทุ่มหนึ่งเนี่ยครับกำลังจะปล่อย เอ็ม วี ครับผมก็
เออ
นี่แหละ
ฝากติดตามด้วยชื่อชื่อซิงเกิลชื่อ Lucky of You ครับ Lucky to Have You
อืม นะ
ก็คือเป็นเป็นเพลงที่ถูกเคยใช้ในงานโชว์มาแล้วประมาณ
อ่า
ห้า ปีที่แล้ว แต่เป็นภาษาไทย ทีนี้เรามา rearrange ใหม่มา master ใหม่เพื่อได้เป็นเวอร์ชันอังกฤษ แล้วก็ทำดนตรีใหม่หมดเลยครับผม
แล้วใช้ในงานแต่งเราด้วยไหมคะ
ว้า
เป็นอีกหนึ่งอันที่เกิดการ discuss ขึ้นเมื่อคืน
เออ
คือ
อันนี้คือสาเหตุที่โดนถีบตกเตียงหรือเปล่า
ไม่
เป็นเป็นไปได้เหมือนกัน <laughs> ก็คือเพลงนี้แต่งให้ใคร
discuss อะไรกันเมื่อคืน
เออ discuss ว่าไง
แบบเพลงนี้เพลงนี้แต่งให้ใครอ่ะ
เอออ๋อเหรอ
อ้าว
เพลงนี้แต่งให้ใครแต่งให้เขาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
จริงเหรอ
มีความมีความหึงหวงเกิดขึ้นบน
อ๋อ
คือคือมันเป็นเพลงรักไง
เตียง
เออ
อ๋อ
เราก็อยากให้แต่งให้เขาพี่ก็เลยบอกว่าก็แต่งให้ให้ให้ทั้งแฟนคลับและแฟนคลับแหละครับ
เออ
โอ้
เออแต่ว่าเขาเขาก็แอบระแวงแบบมีเช็คกับเราก่อนว่าสรุปว่าเพลงนี้มันมาจากเรื่องเก่าหรือเรื่องคนปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยหรอ
เรื่องใหม่เออ
อ่าต้องแบบปัจจุบันแน่นอน
อุ้ย
เออ
รักเดียวใจเดียว
เออพอพอรอบนี้มัน rearrange เป็นเป็น
เป็นสากลครับ
ภาษาภาษาภาษาอังกฤษเนาะเออ
ภาษาอังกฤษครับ
ทำดนตรีใหม่เป็นยังไง
เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าชอบมากๆ ก็คือตั้งแต่คือเราก็แอบคิดแหละว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะต้องบอกว่าทำไปทั้งสองเวอร์ชันนะครับ
อ่ะ
ของไทยก็อัดเรียบร้อยแล้ว แต่เราเลือกว่าเราจะปล่อยอันไหนเป็นตัวหลักดีก็รู้สึกว่าเหมือนเนื้อเนื้อเนื้อสากลอ่ะค่อนข้างเข้ากับดนตรีมากกว่าก็เลยคิดว่าให้สากลเนี่ยเป็น
อืม อืม
main
เนื้อ
แล้วเดี๋ยวตัวไทยเนี่ยก็จะปล่อยตามมาแน่นอนครับ
เนื้อสากลนี้มีแฟนคลับเข้าไปหรือยัง
มีมีแฟนคลับเข้าไปหรือเปล่าหรอ
เออมีแฟนคลับอยู่ใน
เออ
คือ
นั้นหรือเปล่า
คือคือแฟนคลับอะแฟน <laughs> แฟนคลับบอกว่า
เออ
ทำไมใน เอ็ม วี ถึงไม่ใส่ว่า
โอ้
ชื่อเขาในนั้นใน เอ็มวี
โอ้
ไปเลย <laughs> request
เออ
แล้วทำไปหรือยัง
นี่ก็เลยบอกอันไม่รอเพลงแต่งงานหรออะไรอย่างเงี้ย
โอ้
อ่า
ครับผม
คือเดี๋ยวมันจะมีซิงมีออกมาอีก
อีกเออ
ก็ก็ต้องบอกว่าไอตัว Lucky to Have You เนี่ยเป็นเป็นซิงเกิลเปิดของอัลบั้มใหม่แล้วกันครับ ก็คิดว่าน่าก็น่าจะทำเต็มทั้งสิบเอาทั้งสิบเพลงนั่นแหละค่อยๆทยอยออกมาครับ